อ่า อันนี้บอกเลย องค์พระศักดิ์สิทธิ์ยังคงมีเมตตายิ่งด้วย
มาถึงที่สององค์แล้วนะครับ
อ่าอ่ามาถึงที่สององค์แล้วจิกีปีนี้เป็นประธานจัดงานสมโภชร้อยสิบเอ็ดปีจุยตุ๋ยดับเบิลเก
ครับ
อ่า อ่า ขอเรียนเชิญคณะให้ยังรวมไปถึงดรนาทีครับขอบพระคุณมากปีหน้ามาหลาวนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะนายกเราไป
ขอเชิญชาว Phuket ทุกท่านปรบมือส่งท่านรองนายกรัฐมนตรีพร้อมกันครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคณะผู้บริหารทุกทุกท่านอาจจะเอ่ยนามไม่หมดข้าราชการศาลทหารตำรวจคนจ่าย พี เค ซี ดี ขอบพระคุณมากโอ้ดี
ครับ
ทีมงานเยอะมากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลวชิระสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Phuket ยังมีท่านรองผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านรองกลางที่ยังคงอยู่กับเราถาปนีนะฮะการตลาดภายในประเทศสทวท รุ่นนี้ถ่ายรูปอย่างเดียวจริงๆรุ่นนี้ไม่คำนึงอะไรแล้ว นะ
ก็วันนี้นะครับคณะของสทวทก็มาในนามเครือข่ายของชุมชนบ้านซานจุ้ยตุ๋ยด้วยนะครับ
จะมีบ้านชินประชาโดยพระแดงจรูนรัตนทวดิษและคณะฮะอาจจะมีจี้เองนะฮะคุณรัตน์อภิเษก อ่าคุณจริงๆตระกูลนี้เขาเหนียวแน่นนะคุณ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆแขนงฮะ ขอบคุณ ม้าส่งทุกๆท่านขอบคุณพี่เลี้ยง ทุกๆคนขอบคุณสาธุชน